ประเด็นถกเถียงหลายๆคนนะคะกับมองกันไปได้หลายอย่างสำหรับเรื่องที่ผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์ได้มีการกลับไปที่บ้านอยู่ที่จังหวัดยโสธรนะคะ แล้วก็มีคอมเมนต์เยอะแยะมากมายว่าไม่ได้เจอลูกแล้วมันมีกระแสดราม่าออกมานิดหน่อย หลังจากนั้นนะคะทางป้าแจ๋วน้องนาริตะ มีการออกมาโพสต์โต้ค่ะพี่น้องในเรื่องการขึ้นบ้านใหม่แล้วในเรื่องที่ว่าพาลูกหนีกีดกันไม่ให้พ่อเจอลูกอย่างนั้นอย่างนี้ ต้องบอกก่อนนะคะพี่น้องว่าในเรื่องเรื่องนี้สำหรับผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์นะคะ ในประมาณ 1 วันที่ผ่านมานั่นก็คือวันที่ 1 มิถุนายนที่ผ่านมาที่ไปทำการแสดงอยู่ที่จังหวัดร้อยเอ็ดหนองพอกยามมื้อเช้ายามแลงได้แวะเวียนเข้ามาที่ยโสธรเพราะว่าได้มีการทำการแสดงอยู่ที่อำเภอค้อวังจังหวัดยโสธรในตอนกลางคืนค่ะ แล้วก็มีการเข้ามาแวะเวียนเบิงบ้าน ซึ่งเป็นบ้านที่สร้างไว้แล้วไม่ได้อยู่พี่น้องสร้างไว้แล้วก็บ่ได้อยู่นั่นแหละเป็นบ้านคฤหาสน์หรูของเพิ่นอยู่ที่จังหวัดยโสธรอยู่ที่บ้านหินเหล็กไฟ เป็นบ้านของทางคุณแม่แพรวพราวแสงทองนั่นเองค่ะ และประเด็นนะคะ หลังจากที่ทางผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์ทางเพจผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์ได้มีการโพสต์คลิปค่ะพี่น้อง เป็นคลิปที่ได้เดินเข้าไปสำรวจดูบ้าน เพราะว่าเป็นบ้านที่ไม่ได้อยู่ เป็นบ้านที่เงียบเหงา เป็นบ้านที่บ่ได้อยู่นั่นแหละ เพราะว่าทางคุณแม่แพรวพราวเองก็บ่ได้อยู่คือกัน คนก็ให้การตอบรับมากๆสำหรับเรื่องนี้ คอมเมนต์อย่างสนั่นหวั่นไหว และประเด็นสำคัญในเรื่องเรื่องนี้นั่นก็คือประเด็นที่ว่าตั้งใจมาหาลูกแต่ไม่ได้เจอลูก เพราะว่าทางเพจฟินแลนด์นะคะ ได้ให้แคปชั่นในโพสต์วิดีโอนั้นบอกว่ามารอบนี้ไม่เจอเด็กๆ ไว้รอบหน้านะ ลูกเอ๋ยเพิ่นว่าจั่งซี้ค่ะพี่น้อง แล้วประเด็นนี้นะคะ มันเกิดขึ้นหลังจากที่ทางเพจฟินแลนด์ได้มีการเข้าไปเยี่ยมชมบ้าน และมีบางช่วงบางตอนนะคะ ได้เว้าถึงเรื่องที่ว่าไม่ได้เจอลูกๆเพิ่นว่าจั่งซี้ค่ะพี่น้อง เพราะว่ามารอบนี้ก็คือเพิ่นบ่อยู่เพิ่นว่าจั่งซี้ ขอให้เบิ่งนะคะ บางช่วงให้ฟังบางช่วงบางตอนที่ว่าเข้าไปในบ้านนะคะ พี่น้อง
พี่น้อง
ค่ะ
เพิ่นว่าสิมาหาลูกบ่เนี่ยเพิ่นว่าบัดนี้พ่อข่อยเมื่อวานเพิ่นว่าเพิ่นสิกลับมื้ออื่น ก็เลยรอบนี้ยังไม่ได้เจอลูกนะครับ
ก็คือบอกว่ามื้อนี้ตั้งใจมาหาลูกนำแต่ว่าพอมาหาเพิ่นก็ว่า คือว่ามีแพลนว่าสิกลับมื้อนี้แต่ว่าพอข้อยมาฮอดก็ว่าสิกลับมื้ออื่น ก็เลยไม่ได้เจอลูกนะครับเพิ่นว่าจั่งซี้แล้วก็ย่างเข้าไปในเรือนต่อค่ะพี่น้อง เข้าไปในบ้านแล้วก็ไปนั่งที่โซฟานะคะ แล้วก็ได้ไปพูดอยู่ที่โซฟาว่า
ระหว่างก็เลยว่าสิมาหาลูกบัดนี้เพิ่นว่าเพิ่นสิอยู่อีกมื้อนึงที่อยู่อีกมื้อนึงก็เลยบ่ได้เห็นลูกก็จะเป็นรอบหน้าเป็นรอบวันเกิด แต่สิมารับลูกวันที่ 11นะครับ มารับโตเกียวนาริตะ ไปฉลองวันเกิดคุณพ่อวันที่ 11นะครับ 11 12 แล้วก็ยาวจ้วงเลย
ค่ะ
แต่เอ็นหลังก็เป็นของแรกไปงานต่ออยู่ขอว่า
ก็คือก็มารอบนี้ไม่ได้เจอก็ขอจะมารับลูกอีกวันที่ 11 รับไปงานวันเกิดฉลองวันเกิดแล้วก็จะยาวจวดเลยมาจังซี่ค่ะพี่น้อง และหลังจากนี้นะคะ มันมีประเด็นที่ว่า ทาง FC ก็ได้มีการไปคอมเมนต์สนั่นหวั่นไหวในคลิปคลิปนี้บอกว่า เออ ทำไมทางนั้นน่ะ กีดกันบ่ให้พ่อเจอลูก บ่ให้ลูกเจอพ่อ ซึ่งคอมเมนต์ก็ฟาดไป 2,000 คอมเมนต์แล้วค่ะพี่น้อง ตอนนี้ขออนุญาตอ่านคอมเมนต์บางคอมเมนต์นะคะ ก่อนที่จะไปเว้าถึงโพสต์ทางป้าแจ๋วนาริตะค่ะพี่น้อง คนก็มีคอมเมนต์เสียงแตกไปหลายทาง ก็บอกว่าก็น่าจะรู้นะว่าเด็กๆเขาไม่อยู่ ก็ทำท่ามาให้มันเกิดประเด็นทำไม เมื่อตัวเองก็พูดอยู่ว่าคุยกับเรื่องลูกโทรหาสิ คุณแม่เขาไม่มีงาน ใครก็อยากจะพักผ่อน บ้านใหม่มีบ้างไหมคะที่อยากอยู่นานๆ สมอง ก็คืออันนี้ก็บอกว่าก็รู้อยู่แล้วว่าเขาไม่อยู่จะมาทำไม ประมาณนี้ค่ะพี่น้อง อะไรก็คอมเมนต์หาแต่ประเด็น ก็น่าจะรู้ว่าเขาพาลูกไปขึ้นบ้านใหม่ที่พัทยา หรือไม่ดูแต่เรื่องเขาเอาลูกหนี สังเกตมาหลายคลิปแล้วนะคะ ประมาณว่า FC ปสด ชอบคอมเมนต์จะเอาแต่ทัวร์มาลงกันแล้ว เวลาเอาไปทำมาหากินตามแซะตามว่าเขาเหอะ พี่น้อง เข้าใจเธอ ทำไมไม่ฟ้องเป็นลิขสิทธิ์ตัวเองเลย รอดูวันที่ 11 นะคะ จะเจอลูกไหม รับมางานวันเกิดไหม อดทนหน่อยนะผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์ รอดำเนินการนะคะ ก็คือการร้องขอศาล แล้วก็ขอให้ทุกอย่างมันชัดเจนขึ้น หวังว่าจะทำหน้าที่พ่อและการดูแลลูกบ้าง คนที่เลี้ยงเขาเป็นแม่ธรรมดาเขาก็หลีกเลี่ยงไม่ให้พ่อเจอเหอะ เข้าใจน้องบิ๊กค่ะ ก็เป็นประเด็นนะคะ ที่มีหลายคอมเมนต์สนั่นหวั่นไหวมากๆ ในประเด็นนี้ และทางป้าแจ๋วน้องนาริตะนะคะ ไม่ไหวอยู่เฉยๆค่ะ ได้มีการออกมาโพสต์ ได้มีการออกมาโพสต์ผ่านทางเพจเฟซบุ๊กป้าแจ๋วน้องนาริตะ โพสต์บอกว่า ขอถามแน่จ้า บ้านใหม่เขาเจ้าให้นอนจักคืนเนาะจ้า วันที่ 30 พฤษภาคม 2567 สำหรับคนที่ว่าข่อยจริงใจแบบจงใจ ข่อยจงใจบ่พาหลานกลับยโสวันที่ 1 มันครบ 3 คืนหรือยัง ไผบ่ถือ แต่ข่อยถือ เพราะยังถือโบราณอยู่ค่ะพี่น้อง ก็อยากให้ประเด็นนะคะ มันแยกแยะออกไปเนาะ เพราะว่าป้าแจ๋วเป็นคนดูแลนาริตะโตเกียว คุณแม่แพรวพราว เมื่อวานเมื่อคืนวันที่ 2 เนี่ย ก็ไปทำงานอยู่ที่ประเทศลาว ซึ่งไปคนละทิศคนละทางค่ะพี่น้อง ก็เลยว่าป้าแจ๋วต้องนอนอยู่พัทยา 3 คืนก่อนบ่ เพราะว่าขึ้นบ้านใหม่วันที่ 30 31 3 อะไรประมาณนี้ค่ะพี่น้อง มันกะ 30 31 วันที่ 1 แล้วก็กลับวันที่ 2 กะ 3 คืนพอดี อันนี้ก็เป็นทางนี้อธิบายคือกัน กระแสกะตีกลับออกมาว่านอนคืน 3 คืนจ้า 3 คืนจ้า 3 คืนจ้า คนก็มาคอมเมนต์บอกว่า 3 คืน 3 คืน 3 คืน ก็คือถือคติโบราณ ถือเคล็ดโบราณว่าการขึ้นบ้านใหม่บ่ว่าสิอยู่ไสก็ตาม คนโบราณก็คือให้นอนบ้านใหม่ 3 คืนก่อนที่จะไปนอนที่อื่น แบบหลังจากขึ้นบ้านใหม่นะคะพี่น้อง ให้นอนอยู่หั้นจัก 3 คืนก่อน เอาสิริมงคล เอาหลายๆอย่างเข้ามาดีๆในบ้านจั่งซี้ค่ะพี่น้อง ซึ่งบ้านใหม่ขึ้นที่ 30 เนาะ 30 พฤษภาคม 31 พฤษภาคม แล้วก็ 1 มิถุนายน ซึ่งวันที่ 1 เป็นวันที่เกิดประเด็น เป็นวันที่ทางผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์ กลับมาที่ยโสแล้วก็เตรียมมาเจอนาริตะโตเกียวแต่ไม่มีโอกาสได้เจอแล้วก็รอไปเจอวันที่ 10 11 ที่จะถึงนี้รอรับไปงานวันเกิดที่จะมีการฉลองวันเกิดนะคะอยู่ที่โตเกียวมิวสิกสำหรับผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์ค่ะพี่น้องในเรื่องนี้ประเด็นนี้ก็ขอฝากไว้ประมาณนี้นะคะพี่น้องแล้วก็ถือว่าเป็นกระแสที่ FC ตีกลับ FC แบบตีกลับไปทางผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์แล้วก็ตีกลับไปทาง ป้าแจ๋วน้องนาริตะเหมือนกันว่าทำไมจงใจไม่ให้หลานมาเจอพ่อรู้ทั้งรู้ว่า พ่อจะมาแล้วบางคนก็บอกว่ารู้ทั้งรู้ว่าเขาขึ้นบ้านใหม่แต่ก็ยังจะมาหาแต่ประเด็นหาสร้างแต่ประเด็นทางนั้นก็บอกว่า หาแต่เรื่องที่จะกีดกันไม่ให้พ่อกับลูกเจอกันแล้วเรื่องกฎหมายที่ว่ามีการขอรับรองบุตรอย่างนั้นอย่างนี้ก็กำลังดำเนินการก็ต้องรอติดตามต่อไปนะคะว่ามันจะ ดำเนินการไปในทางไหนสำหรับวันนี้นะคะสำหรับมื้อนี้สาวในอีสานคาบข่าวกะมีเรื่องมีเล่าใน กระแสนี้มาให้พี่น้องได้รับชมรับฟังเพียงเท่านี้ค่ะขอให้ทุกคนคอมเมนต์อย่างสุภาพแล้วก็บ่มีการพาดพิงบุคคลใดบุคคลหนึ่งเลยก็บ่มีการดึงไผมาคอมเมนต์ใน ใต้โพสต์ที่เกิดความบ่สุภาพนะคะคอมเมนต์อย่างสุภาพแล้วก็ ไม่กัดไม่แซะกันค่ะพี่น้องสำหรับ FC เนาะเพราะว่าโอ้โหแซะกันสนั่นหวั่นไหวลงคลิปใดก็ตามค่ะก็ขอให้ฮักกันแล้วก็ดำเนินการฮักศิลปินของไผของมันต่อไปค่ะสำหรับมื้อนี้ก็ฝากไว้เพียงส่ำนี้ค่ะพี่น้อง